พื้นที่ส่วนกรูกลับมาอีกแล้วค่ะทุกคนรอบนี้ถูกใจสาวกเลโก้แน่นอน เซตใหม่ อันนี้เป็นกล่องเล็ก เขาเขียนว่าเป็น Hogwarts Gryffindor เป็นห้องพักหรือว่าห้องนอนของรอนกับแฮร์รี่ในบ้าน Gryffindor ตัวนี้เนี่ยมันก็ยังอยู่ในคอลเลกชันของแบบแฮร์รี่ครบรอบ ยี่สิบ ปีแหละ นี่ เขามีให้ Wizard Card เช่นกันนะคะ โดยที่กล่องเนี้ยแม้กล่องจะเล็ก แต่เราได้ Wizard Card ถึง สี่ อันด้วยกัน ข้อดีของห้องนี้ที่เราเห็นเลยนะ ก็คือมันจะเป็นเหมือน Hall of Fame อ่ะ ให้เราเอา Wizard Card อ่ะ มาแปะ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 ได้ทั้งหมด สิบหก อันด้วยกัน ที่เราสะสมกันมาเนอะเราก็เอามาขึ้นหิ้ง นี่นี่ข้างหลังเขาบอกไว้ว่า สามารถใส่ Wizard Card ได้ถึง สิบหก อันด้วยกัน เซตนี้นะคะจะมี minifigure สองตัว ก็คือเป็นตัวเอกในเรื่องเลยก็คือแฮร์รี่กับรอนนั่นเอง แกะเลยดีกว่า แน่ น่าจะต่อแบบแป๊บๆเสร็จแป๊บๆเสร็จสำหรับกล่องนี้เนี่ยเราซื้อผ่าน Shopee เนาะในราคากล่องละ แปดร้อยเก้าสิบ บาท คู่ควรกับเราสุดๆ หนึ่ง สอง สามถุง เขาไม่ได้ระบุด้วยนะว่าถุงไหนเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามคือแกะหมดต่อเลย สี่สิบสอง ขั้นตอนเท่านั้น เริ่มกันเลยดีกว่า แล้วเดี๋ยวจะให้ดูด้วยว่า Wizard Card สี่อันที่เราได้มาเนี่ย จะซ้ำกับของเดิมที่เราเคยได้มาแล้วหรือเปล่า ดูดิ ดวงมันจะได้ซ้ำอีกไหมเนี่ย
A few moments later.
ต่อเสร็จแล้วนะคะทุกคน ใช้เวลาต่อเร็วมาก ฉากนี้ซึ่งแบบมันเป็นฉากห้องนอนในบ้าน Gryffindor เนาะก็จะมีความน่ารักในส่วนของเตียง ก็จะเห็นเตียง เตียงของรอนกับเตียงของแฮร์รี่นะคะ ฉากก็จะเป็นฉากเล็กๆ ซึ่งเขาก็จะมีเงี่ยงตรงนี้ เอาไว้ต่อกับฉากอื่นๆได้ สามารถเอาไปเชื่อมต่อกับห้องอื่นๆ ที่ที่เราต่อฉากอื่นๆได้ ที่เราบอกว่าเราได้วิ Wizard Card มาด้วยเนาะ ซึ่งรอบนี้เนี่ยเราได้ซ้ำมาหนึ่งก็คือ Newt Scamander ที่เราบอกว่าแผ่นนี้นะคะ ที่มันจะเป็นฉากที่สามารถยัดเข้าไปในฉากหลัง นี่ มันจะยัดเข้าไปแบบนี้นะ ยัดเข้าไปแบบนี้ นี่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 ยัดให้ดูแน่สวยงามทุกคน แผ่นนี้เนี่ยสามารถที่จะแปะได้ สิบหก Wizard Card ซึ่งมันก็คือ สิบหก การ์ดที่เขาจะมีให้เราสะสมนั่นเองแหละ เราสะสม สี่ อันแรก ห้า อันแรกสีเราครบ เราขาดไป สอง อัน ซึ่ง สอง อันแรกเนี่ยจะเป็นอัลบัสดัมเบิลดอร์นะคะ ก็จะเป็นสีทองกับสีเงิน แล้วก็ถัดมาจะเป็นสเนปนะคะศาสตราจารย์สเนปเป็นตัวที่ สาม ที่ สี่ คือก็อดดิก Gryffindor ถัดไปอันที่ ห้า นะคะ ก็คือจะเป็นศาสตราจารย์มักกอนนากัลตอนนี้ที่เราขาดจะเห็นว่าเราแหว่งไป สอง อัน อันนี้ สอง อันนี้คืออะไร เผื่อใครมีและอยากแลกกับเรา ไปเนี่ย ถัดจากศาสตราจารย์มักกอนนากัลจะเป็นกินเดลรอยล็อกฮาร์ตแล้วก็ถัดมาช่องถัดไปก็คือจะเป็นซาลาซาซิลิทิลีแผ่นที่เก้าโลกาฮัฟเฟิลพัฟซึ่งได้รอบนี้อีก สาม อันถัดไปอะค่ะ จะมาจาก Fantastic Beasts นะคะสคาเมนเดอร์เนาะมีพิคเคอรี่นะคะ แล้วก็อีกตัวจะเป็นนิโคลัสเฟรเมล แล้วก็แน่นอนสี่อันสุดท้ายยังโล่งโจ้งเลยยังไม่ได้ จะมีเบอร์ตี้บอร์ดโรวีนาเลเวนคอร์ลิกโอลิเวนเดอร์อีก เจ็ด ตัวเนี่ย ตามสะสมกันต่อไปหรือถ้ามีใครอยากแลกกับเราสามารถทักมาได้นะสำหรับคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ง่ายและถูกและสวยมาก ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วย ซึ่งกล่องนี้ก็ยังไม่ใช่สิ่งที่เราบอกว่าเรา pre-order LEGO มารวมถึงโมเดลอื่นๆ ที่เราอาจจะสลับมารีวิวให้ดูนะคะ ยังไงไปแล้วสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ